สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ topic ที่เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ก็ตามที่บอกไว้ในปกคลิปเลยนะฮะ ถ้าซื้อปืนได้แค่กระบอกเดียว จะซื้อปืนรุ่นไหนนะครับ จริงๆคำถามนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ มีคนถามผมมาเยอะมากตลอดระยะเวลาเกือบจะ 3 ปีที่ทำคลิปลง YouTube นะฮะ มันฟังดูเหมือนจะเป็นคำถามที่ง่าย ๆนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแม่งโคตรตอบยากเลยนะ <laughs> อันนี้คือในความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าเกิดมาถามผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันตอบยากมาก เพราะผมเป็นคนชอบปืนชอบเล่นปืนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมีปืนในดวงใจหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ การที่จะให้ผมมาชี้ชัดฟันธงไปเลยกระบอกเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะฮะ เพราะปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียในตัวมันเองทั้งนั้นนะครับ จริงๆแล้วคนที่หลงเข้ามาในวงการปืนมาเล่นปืนเนี่ย ที่ผ่านมาจากคนรอบข้างนะครับ ที่พบเห็นเนี่ย รวมถึงตัวผมเองด้วย น้อยคน ที่จะมีแค่กระบอกเดียว <laughs> คือมีกระบอกแรกนะฮะมีกระบอกที่ 1 มันก็ต้องมีกระบอกที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ แต่ละกระบอกมันก็มีไว้เพื่อใช้งานตามวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน เช่น กระบอกที่ 1 เราอาจจะไว้ใช้งานไว้พกพา กระบอกถัดไปกระบอกที่ 2 เราอาจจะซื้อไว้ยิงเป้านะไว้ยิงแข่งในสนามอะไรแบบนี้ แต่มันก็มีหลายท่านนะครับ ที่ไม่ถึงขนาดชอบปืนบ้าปืนแบบผมนะฮะ คือเขาอยากจะมีปืนไว้แค่กระบอกเดียวนะครับ เอาไว้เฝ้าบ้าน เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินประมาณนั้นนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาเยอะว่าถ้าต้องซื้อกระบอกเดียวเนี่ยจะซื้อรุ่นไหน คลิปนี้ก็จะมาตอบให้ฟังนะครับ ปืนที่ผมจะมาแนะนำกันในคลิปนี้ก็มีทั้งหมด 3 รุ่น 3 ยี่ห้อนะครับ มีทั้งปืนลูกโม่ แล้วก็ปืน semi-auto หรือปืน magazine นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า 3 ยี่ห้อที่มาแนะนำกันในคลิปนี้ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมเลยนะครับ ไม่ได้ให้เงินผมสักบาท <laughs> แล้วก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อย่างอื่นเลยนะครับ อันนี้มาแนะนำกันในฐานะที่ผมเองก็เล่นปืนมานานนะครับ ศึกษาเรื่องอาวุธศึกษาเรื่องปืนเนี่ยก็พอสมควรนะตั้งแต่อายุ 13 วันนี้ที่นั่งอัดคลิปเนี่ยอายุผมก็ย่างเข้า 33 ปีแล้วนะครับ ก็ 20 ปีเต็มๆครับที่ศึกษาเรื่องปืนมายิงปืนมานะฮะก็จะเป็นการแนะนำในมุมมองส่วนตัวความเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณ ในการตัดสินใจเลือกซื้อด้วยตัวท่านเองประกอบด้วยนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะฮะ ปืนที่จะแนะนำ3รุ่นเนี่ยนะครับ มันเป็นปืนที่จัดอยู่ในประเภทปืนใช้งานทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เป็นปืนตลาดราคาจับต้องได้ทั้ง3รุ่นนะครับ ใครๆก็ซื้อได้ รวมถึงขนาดกระสุนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ารุนแรงมาก เป็นขนาด พื้นๆธรรมดาทั่วๆไปที่ผมมองว่าเพียงพอต่อการใช้งานป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เอากระบอกแรกเลยแล้วกันนะครับ กระบอกแรกที่ผมจะแนะนำนะครับเป็นปืน semi-auto หรือปืน magazine เป็นปืนเข็มพุ่งโพลิเมอร์ลูกดกผมแนะนำ Glock 19 นะครับ ทำไมถึงแนะนำปืน Glock 19 ก็มีเหตุผลนะครับ ปืน Glock เนี่ยจริงๆก็มีชื่อเสียงมานานนะครับตั้งแต่ ยุคปี 80 นะครับถึงทุกวันนี้ปี 2022 นี่ก็ประมาณ 40 ปีนะฮะที่บริษัท Glock ทำปืนออกมาขาย ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็พิสูจน์ตัวเองไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ปืน Glock เป็นปืนที่มีประสิทธิภาพในแง่การใช้งานสูงมากนะครับ มันมีความคล่องตัวสูงระบบกลไกก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากด้วยความที่มันไม่ค่อยจะมีระบบ safe คันห้ามไกอะไรแบบนี้ทำ safety มันไม่ค่อยจะมีเหมือนพวกปืน 1911 หรือปืนยี่ห้ออื่นก็เลยทำให้เป็นปืนที่มีความคล่องตัวในการใช้งาน คือเราหยิบออกมาเราสามารถขึ้นลำแล้วก็เหนี่ยวไกยิงได้ทันที หรือบางท่านก็อาจจะพกแบบขึ้นลำเอาไว้นะครับเหน็บเอว ชักออกมาก็สามารถเหนี่ยวไกยิงได้ทันทีเลยมันไม่เหมือนกับปืนที่มี safe ปืนที่มีคัน safe ห้ามไกเนี่ย บางท่านก็อาจจะพกขึ้นลำแล้วก็เข้า safe เหน็บเอวนะครับ เวลาชักออกมาท่านก็ต้องมาเสียเวลาปลด safe นะครับบางครั้งลืมปลด safe ก็โดนสวนตายกันก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นความคล่องตัวในการใช้งานเนี่ยผมมองว่าปืน Glock คล่องตัวสูงมาก ความทนทานก็ค่อนข้างทนถึงแม้ว่าจะเป็นโพลิเมอร์ก็ตาม โพลิเมอร์ว่ากันจริงๆมันก็คือพลาสติกเนี่ยแหละครับ <laughs> มันก็คือปืนพลาสติกดีๆนี่เองเพียงแต่ว่า มันใช้พลาสติกเกรดดีหน่อยมันมีความยืดหยุ่นมีความเหนียวมีความทนทาน ไม่กรอบไม่หักง่ายไม่แตกง่ายนะครับ ชนิดที่ว่ารถเหยียบรถทับเฟี้ยงลงมาจากตึกสูงเฟี้ยงจากเฮลิคอปเตอร์ก็ยังไม่แตกไม่เสียหายนะครับแต่ข้อเสียมันก็คืออย่าไปเผาไฟแล้วกัน <laughs> ไม่แน่นอนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บให้พ้นปากหมาแล้วก็ฟันหนูนะครับ เพราะว่าหมาชอบแทะครับด้ามปืน Glock เนี่ย เป็นอะไรที่ น้องหมาแทะเพลินมากนะ <laughs> ด้วยความที่มันเหนียวนะครับแล้วมือเราจับก็คงแบบขี้มือคนมันเค็มๆแทะเข้าไปก็คงเค็มๆมันๆน่าดูนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นข้อเสียของเขา แต่ในแง่การใช้งานนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสุดนะครับต้องยกให้เขา อ่ะแล้วทำไมต้องเป็น Glock 19 นะครับ ปืน Glock 19 ในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นปืนครอบจักรวาลนะครับ ด้วยขนาดลำกล้องยาว 4.02 นิ้วเนี่ย แล้วตัวปืนมันเป็นปืน size compact นะครับ มันสามารถพกพาได้ พกนอกก็พกได้ พกซ่อนในชายเสื้อก็ยังพกได้แนบเนียนนะครับ บางครั้งผมก็ยังพกเลยนะฮะ Glock 19 แล้วอีกอย่างความจุกระสุนวงรอบกระสุนก็ถือว่าเยอะนะครับ 15 นัดในแมกกาซีน ถือว่าเหลือเฟือนะครับ แล้วความแม่นยำลำกล้อง 4.02 นิ้วนี่ก็แม่นมากนะครับ ระยะ 10 เมตร 15 เมตร ยิงเข้าวง 10 สบายๆนะครับ มันเป็นปืนที่เฝ้าบ้านก็ได้ พกใช้งานก็ได้ หรือจะเป็นปืนซ้อมยิงในสนามก็ใช้ได้ คือมันใช้งานได้หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยยกให้มันเป็นปืนครอบจักรวาลนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งราคาปืน Glock เนี่ย Glock 19 นะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งปืนหน้าร้านทั้งสวัสดิการนะฮะ สวัสดิการเนี่ยก็ถูกมาก ราคาตอนนี้มีตั้งแต่ 30,000 กว่า 40,000 กว่านะฮะ แล้วแต่โครงการ และปืนหน้าร้านเนี่ยก็มีตั้งแต่ 70,000 80,000 นะครับ ราคานี้ผมบอกว่ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ มันเป็นราคาที่ทุกท่านเนี่ยสามารถเอื้อมถึง สามารถเก็บเงินซื้อได้สบายๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็มาแนะนำกันไว้นะครับ Glock 19 ทีนี้ก็จะมีคำถามตามมานะครับว่าจะซื้อเจนไหนดี เจน 3 เจน 4 เจน 5 นะฮะ ทุกวันนี้ที่มีในโครงการสวัสดิการเท่าที่เห็นก็มีทั้งเจน 4 เจน 5 เจน 3 เข้าใจว่าโรงงานยังทำขายอยู่แต่บ้านเราไม่แน่ใจว่าออเดอร์เข้ามาไหม แต่ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเอาเข้ามาแต่ตัวใหม่ๆนะฮะ เจน 5 เนี่ยมีเข้ามาเยอะนะครับ ก็แน่นอนครับ เจน 5 มันใหม่กว่านะฮะ มันใหม่กว่ามันก็ปรับปรุงจุดนั้นจุดนี้นะฮะ ปรับปรุงให้มันดีกว่าเก่า เพราะฉะนั้นของใหม่มันก็ต้องดีกว่าของเก่าอยู่แล้วนะครับ ตามธรรมชาติ ถ้าเป็นไปได้ผมก็แนะนำให้ซื้อ Gen 5 นะครับ Gen 5 ด้ามมันก็จะไม่มีร่องนิ้วแล้ว แต่ถ้าเกิดท่านชอบด้ามร่องนิ้ว ท่านก็ต้องไปเลือกซื้อ Gen 4 นะครับ Gen 4 ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะฮะ มันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า Gen 5 สักเท่าไหร่นัก เพียงแค่ว่าจุดหลักๆของ Gen 5 มันปรับปรุงให้เรื่องไกปืนชุดลั่นไกนะทำให้มัน smooth ราบเรียบมากขึ้นนะครับ อันนี้คือจากที่ลองยิงมานะฮะ มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ ก็เลือกซื้อตามความชอบแล้วกันนะครับ กระบอกที่2นะครับที่ผมจะแนะนำอันนี้ก็จะเป็นปืนเหล็กล้วนสำหรับท่านที่ชอบปืนเหล็กไม่ชอบปืนโพลิเมอร์นะครับ ก็จะเป็นปืน cz รุ่น 75 compact นะครับทำไมถึงเป็น cz 75 compact อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงนะครับ cz 75 compact เนี่ยมันเป็นปืนที่ผมชอบมากกว่า Glock 19 เลยซ้ำไปนะทำไมผมถึงชอบทำไมผมถึงอยากจะแนะนำก็เพราะว่าด้ามปืนมันจับถนัดจับกระชับเข้ามือกว่า Glock 19 เยอะมากนะครับ ผมเป็นคนมือเล็กนะครับ ด้าม Glock มันจะอวบๆหน่อยแต่ CZ ถามว่าอวบไหมมันก็อวบ แต่ช่วงคอด้ามมันแคบกว่า glock 19 เพราะฉะนั้นจับเข้าไปแล้วมันถนัดเข้ามือมากนะครับ ผมก็เลยชอบ แล้วอีกอย่างความจุกระสุนมันก็ไม่ได้ต่างจาก glock 19 เท่าไหร่นัก CZ Compact เนี่ยรู้สึกว่าจะ 14 นัด ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะทำ15 นัดด้วยมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่หลักๆเนี่ยที่เห็นก็คือ 14 นัดนะครับ ก็น้อยกว่ากันแค่นัดเดียว ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ เกิน 10 นัดเนี่ยผมมองว่า อะไรก็ได้ คือมันเกินความจำเป็นไปแล้วนะครับ เรายิงป้องกันตัวจริงๆเนี่ยมันก็แค่นัด 2 นัดเท่านั้นนะครับ แล้ว cz 75 compact นะครับลำกล้องมันก็ยาวอยู่ที่ประมาณ 3.75 3.8 ถ้าเกิดปัดเศษนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนั้น มันก็ไม่ได้สั้นไปกว่า Glock 19 สักเท่าไหร่นัก แล้วมิติปืนโดยรวมมันก็ยังเป็นปืนไซส์ compact เหมือนกันทั้งคู่นะครับ สามารถพกซ่อนในชายเสื้อพกในนะฮะเหน็บเอวก็ยังพกได้สบายๆ หรือจะพกนอกก็พกได้นะครับ ปืนเหล็กล้วนก็มีความแข็งแรงทนทาน ไม่ต้องระวัง ไม่ต้อง กลัวหนูจะแทะ ไม่ต้องกลัวหมาแทะนะครับ ปืน cz 75 เนี่ยซื้อไว้เป็นปืนมรดกเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ3ชั่วอายุคนยันรุ่นหลานเนี่ย ผมมองว่าอยู่ถึงนะครับอยู่ถึง ถึงแม้ว่าความนิยมปืนในยุคสมัยนี้นะครับ คนจะนิยมปืนเบาๆนะฮะที่มันพกสบายๆน้ำหนักเบานะอย่างปืนโพลิเมอร์ แต่ CZ เนี่ยเขาก็ไม่ได้เน้นปืนโพลิเมอร์สักเท่าไหร่นักนะครับ ทุกวันนี้เขายังทำปืนเหล็กล้วนออกมาขายออกมาทำตลาดก็ยังขายดิบขายดีนะ คนก็ยังซื้อใช้นะ เพราะว่าแบรนด์นี้มันก็พิสูจน์ตัวเองมานานแล้วว่ามันมีความทนทาน แล้วก็มีความแม่นยำสูงมากนะครับ cz 75 compact ลำกล้อง 3.7 นิ้วกว่าๆเนี่ย ผมมองว่ามีความแม่นยำพอๆกับปืน glock 19 ที่มีความยาวลำกล้อง 4.02 นิ้วนะครับ แต่ความคล่องตัวในแง่การใช้งานเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าปืน glock 19 สักเท่าไหร่นักนะครับ ด้วยความที่ข้อจำกัดของปืน cz 75 compact รวมถึง CZ หลายๆ รุ่นนะครับ สไลด์มันแคบ พื้นที่ไว้จับสไลด์เพื่อขึ้นลำเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราฝึกฝนจนชำนาญมันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงไม่ได้ยุ่งยากอะไร และอีกจุดหนึ่งนะครับปืน cz 75 compact เนี่ย มันก็จะมี safe ห้ามไกด้วยนะครับ อันนี้ท่านก็ต้องฝึกใช้งานจนชำนาญนะครับ ถ้าท่านจะพกในขณะที่ขึ้นลำเนี่ย ท่านก็ต้อง ฝึกให้มันชินนะว่าท่านจะขึ้นลำแล้วพกแบบเข้า safe หรือไม่เข้า safe นะครับ ถ้าท่านขึ้นลำพกแล้วเข้า safe ท่านก็ต้องพึงสังวรไว้ว่าปืนที่ท่านพกอยู่เนี่ยมันเข้า safe อยู่นะ เวลาท่านชักออกมาจากเอวเพื่อที่จะยิงเนี่ยท่านก็ต้องปลด safe ก่อนนะครับ ไม่ใช่ชักออกมาแล้ว ยื่นไปจะยิงแล้วเหนี่ยวไกไม่ได้เพราะมันเข้า safe เดี๋ยวจะตายไม่รู้ตัวนะครับ โดนสวนซะก่อนนะฮะ อันนี้ก็ต้องฝึกฝนให้ชำนาญด้วยนะครับสำหรับราคาค่าตัวเจ้า cz 75 compact เนี่ยนะครับมันก็มีทั้งสวัสดิการแล้วก็หน้าร้านนะครับสวัสดิการเท่าที่เห็นก็มีตั้งแต่ 40,000 กว่าบาทหน้าร้านก็ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับก็พอๆกับ glock 19 เลยก็เลือกซื้อตามความชอบแล้วกันนะครับมาแนะนำกันไว้2รุ่น2ยี่ห้อนะครับปืนทั้ง2กระบอกเนี่ยก็เป็น9มมทั้งคู่นะครับ ปืนขนาด9มมผมมองว่าก็มีความรุนแรงในระดับหนึ่งนะครับเป็นกระสุนมาตรฐานระดับทหารก็มีความรุนแรงไว้ใจได้เพียงพอต่อการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับอำนาจหยุดยั้งก็โอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขออนุญาตง่ายครับ ไม่ได้ขอยากเหมือน11มมเหมือน357นะครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับปืน semi-auto หรือปืน magazine นะครับ กระบอกสุดท้ายนะครับกระบอกที่3อันนี้เอาใจสาวกลูกโม่บ้างนะครับ ปืนลูกโม่เนี่ยก็เป็นปืนที่ผมชอบมากอยู่แล้วนะฮะ ปืนลูกโม่ที่ผมชื่นชอบหลายๆท่านก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่าเป็น Smith Chief นะครับ ซึ่งเป็นขนาด.38 โม่5นัดโครงเจลำกล้อง2นิ้วนะครับกระบอกเล็กๆนะฮะ อันนี้ก็พูดหลายคลิปนะครับบอกไปหลายครั้งว่าเป็นปืนรุ่นที่ผมชอบมากนะครับ แต่ปืนที่ผมจะแนะนำ ในคลิปนี้ ถ้าต้องซื้อกระบอกเดียวนะครับ ไม่ใช่ลูกโม่ Smith Chief 2นิ้วนะฮะ แต่เป็น ลูกโม่ Smith Chief ลำกล้อง3นิ้วหรือที่บางท่านเรียกกันว่า Full Lug นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับเป็น Smith Model 60-4 แต่ปัจจุบันนี้เข้าใจว่ามันพัฒนาไปถึงขีด18นะครับแต่ไอตัวลำกล้อง3นิ้วที่มีให้เห็นปัจจุบันนี้เข้าใจว่าน่าจะมีถึงขีด17นะที่มีให้เห็นนะ ก็เป็นตัวใหม่ยิงลูกบวกผีได้นะครับทำไมผมถึงแนะนำว่าต้องเป็น ลำกล้อง3นิ้วอันนี้ก็มีเหตุผลนะครับปืนลำกล้อง2นิ้วเนี่ยเอาตรงๆนะครับมันยิงไม่ค่อยแม่นนะฮะ <laughs> จริงๆยิงเข้า10ทุกนัดเนี่ยยิงได้ไหมยิงได้นะฮะ แต่อาจจะต้องปั้นหน่อย <laughs> ปั้นจนเมื่อยนะครับแต่ถ้าเกิดลำกล้อง3นิ้วเนี่ยมันเพิ่มมาแค่นิ้วเดียวก็จริง แต่มันแม่นกว่า2นิ้วเยอะมากนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็มีศูนย์ให้เล็งด้วยนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัว60 full lug นะครับมันมีศูนย์เล็งติดมาด้วยแต่ไอ้ตัว2นิ้วเนี่ยมันเป็นศูนย์ตายศูนย์บากร่องนะฮะ มันเป็นปืนที่ไว้ยิงฉาบฉวยระยะประชิดนะครับแต่3นิ้วเนี่ยมันเฝ้าบ้านก็ได้ไว้ยิงเล่นยิงเป้าในสนามก็ยังพอยิงได้นะครับ แล้วขนาดมันก็ไม่ได้เทอะทะอะไรมากมาย พกในชายเสื้อพกซ่อนก็พกได้ผมยังเคยพกนะครับ พกซองนอกสำหรับเจ้าหน้าที่ก็พกได้นะครับสวยงามดีนะมันดูสมส่วนยิ่งด้ามปืนเป็นด้ามนกกระตั้วนะ มันจับถนัดมือมันเป็นร่องยางแบบ3นิ้วอ่ะ จับเข้ามือมากนะครับจับถนัดมือเลยล่ะ กำได้เต็มไม้เต็มมือ มันไม่เหมือน2นิ้วที่ว่าด้ามส่วนใหญ่มันจะกำได้แค่2นิ้วนิ้วก้อยจะโผล่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องแรงรีคอยล์ลำกล้อง3นิ้วมันก็จะยิงได้นุ่มนวลกว่า จะลดอาการสะบัดเงย ได้ดีกว่าลำกล้อง2นิ้วนะครับ ต่อให้มันเป็นขนาด.38 special ก็เถอะลำกล้อง2นิ้วถ้าเราใส่ลูกแรงๆบางครั้งมันก็คุมปืนค่อนข้างยากนะมันสะบัดเงยเยอะนะครับการที่จะยิงซ้ำนัดต่อไปเนี่ย มันก็อาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นลำกล้อง3นิ้วเนี่ยมันก็ลดอาการสะบัดเงยไปได้เยอะนะครับ ยิงซ้ำมันก็ยิงได้เร็วกว่าแล้วอีกอย่างมันก็แม่นนะครับ เป็นปืนที่ พกได้เฝ้าบ้านได้ แล้วก็ ยิงเล่นซ้อมมือในสนามได้นะครับความแม่นยำถือว่าสูงมากสูงกว่า2นิ้วพอสมควรแต่ข้อจำกัดของปืนลูกโม่เนี่ยก็อย่างที่หลายๆท่านทราบนะครับว่าวงรอบกระสุนค่อนข้างน้อย อย่างตัวที่ผมแนะนำนะครับ Smith Model 60 Full Lug 3 นิ้วเนี่ยมันก็จุกระสุนได้แค่5นัดเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นปืนที่ออกแบบมาสำหรับการป้องกันตัว โดยแท้จริงนะมันไม่ใช่ปืนที่ทำออกมาเพื่อให้เราไปบู๊ล้างผลาญไปลุยไม่ใช่แบบนั้นนะครับไม่ใช่ปืนสายบู๊ เป็นปืนสำหรับการป้องกันซื้อไว้ติดบ้าน ป้องกันตัวโจรขโมยเข้าบ้านก็ยิงเต็มที่ก็นัด2นัดมันก็เผ่นกระเจิงแล้วนะครับไม่ต้องยิงเยอะนะฮะ แต่ข้อดีของปืนลูกโม่มันก็มีนะมันไม่ได้มีแค่ข้อเสียนะครับ มันไม่ต้องไปห่วงเรื่องกระสุนแจมคาบปลอกขัดลำไม่มีนะครับ เต็มที่ก็แค่กระสุนด้านพอมันด้านเราก็เหนี่ยวไกทันทีนะครับมันก็จะสับนัดต่อไปให้เลยนะครับใช้งานง่ายครับ สุภาพสตรีนะครับแม่บ้านนะ หรือท่านใดแบบ อยากจะซื้อให้แม่บ้านใช้เวลาไม่อยู่บ้านอะไรแบบนี้ก็แนะนำเลยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับสวัสดิการก็มีหลายโครงการแต่ราคาสวัสดิการก็จะสูงกว่า Glock 19 แล้วก็สูงกว่า CZ หน่อยนะครับ เท่าที่เห็นก็มีตั้งแต่ 50,000 ปลายๆไปจนถึง 60,000 สวัสดิการนะ ปืนหน้าร้านก็อยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่านะครับประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำไว้เพียง3รุ่น3ยี่ห้อนี้แล้วกันนะครับ ก็อยากจะให้ท่านเลือกซื้อตามความชอบตามวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับท่านไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะเพราะว่าปืนซื้อมามันก็เป็นของท่านมันอยู่กับท่านท่านเป็นคนใช้ผมไม่ได้ใช้ด้วยนะครับผมมีหน้าที่เพียงแค่ให้ข้อมูลในแง่มุมของผมในมุมมองของผมนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับ คนตัดสินใจจริงๆคือตัวท่านเองนะครับ แต่ปืนทั้ง3รุ่นที่ผมแนะนำมาเนี่ยก็ เป็นปืนที่ผมเฟ้นมาแล้วนะครับ เป็นปืนที่เฟ้นมาแล้วว่าน่าจะเป็นที่สุดของปืนใช้งานที่มันค่อนข้างครอบคลุม ในแง่การใช้งานต่างๆ อย่างที่บอกไปนะครับ ทั้งยิงเป้าเฝ้าบ้าน พกพา มันสามารถใช้ได้หมดนะครับ ก็มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ